รับมือฝนชุดใหม่ เจ็ดถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ รอบนี้ตกหนักหลายวัน สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาติดตามรายงานสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ การเปลี่ยนแปลงและความแปรปรวนของสภาพอากาศ เนื่องจากปัจจัยหลายส่วนที่ส่งผลกระทบ เช่น กระแสลมตะวันตกที่ยังคงส่งความหนาวเย็นให้บริเวณภาคเหนือ ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มส่งผลทำให้ประเทศไทยเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยจะมีฝนที่ตกยาวนานหลายวัน ซึ่งจะเป็นพื้นที่ไหนบริเวณใด ที่จะได้รับผลกระทบบ้าง ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ แนวโน้มสภาพอากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกส่งผลต่อภาคเหนือทำให้มีอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่อง สามถึงห้า องศาเซลเซียส กับมีน้ำค้างแข็งในบางพื้นที่ ก็ต้องขอแจ้งข่าวมายังพ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคเหนือให้เฝ้าระวังเอาไว้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะในบริเวณภาคเหนือตอนบน ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก จะมีกำลังอ่อนลง ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า และจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ส่วนในบริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้ เนื่องด้วยมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเมื่อเราดูจากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าในบริเวณภาคใต้จะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ในช่วงของวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์นี้ จะยังคงไม่มีฝนเกิดขึ้นในบริเวณใดเลย ซึ่งก็เป็นธรรมชาติของลักษณะอากาศที่ในช่วงแรกของมวลอากาศเย็นได้ถอยร่นกลับไปนั่นเอง จากนั้นเมื่อดูโมเดลมาจนถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า จะเห็นได้ว่า ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ ทำให้บริเวณดังกล่าวรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยในบางพื้นที่ จากนั้นเมื่อเราดูโมเดลต่อไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายเริ่มมีฝนเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ซึ่งจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ เนื่องด้วยลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นมาสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและอ่าวไทยจึงทำให้มีฝนเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ จากนั้นเราจะดูโมเดลต่อไปในช่วงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเห็นได้ว่า ลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้ยังคงมีกำลังแรงพัดนำความชื้นเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้มีฝนกระจายตัวในหลายพื้นที่ ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ซึ่งในบริเวณภาคเหนือยังคงมีอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องโดยกระแสลมตะวันตกที่พัดปกคลุมนั่นเองค่ะ จากนั้นเราจะดูโมเดลต่อไปในช่วงของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ทำให้มีฝนเกิดขึ้นในแต่ละภาคโดยเมื่อเราดูโมเดลต่อไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเห็นได้ว่าฝนจะเริ่มตกตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากการแผ่อิทธิพลมาจากความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่เริ่มมีกำลังแรงขึ้นมาทำให้เกิดการปะทะของอากาศ และทำให้มีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือลงมานะคะแต่ในช่วงบ่ายของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้จะเริ่มมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนบริเวณภาคเหนือและภาคกลางยังคงไม่มีฝนค่ะ จากนั้นเราจะดูโมเดลต่อไปในช่วงของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝนยังคงปกคลุมอยู่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมมีกำลังมากขึ้นซึ่งส่งผลทำให้การยกตัวของอากาศในประเทศไทยจึงทำให้มีเมฆก่อตัวกันเป็นฝนได้ในช่วงนี้นะคะ โดยจะมีฝนตกหนักได้อย่างต่อเนื่องยาวนานหลายวันตามที่โมเดลได้แสดงเอาไว้จึงขอแจ้งข่าวนี้มายังพ่อแม่พี่น้องให้ได้รับทราบและได้จัดเตรียมรับมือไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องที่ทำการเกษตรหรือพ่อแม่พี่น้องที่ทำงานกลางแจ้งจะได้เตรียมตัวเอาไว้และติดตามสถานการณ์สภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งทางแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในช่วงเวลาต่อไปนะคะ ซึ่งจากที่เราได้ดูโมเดลก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศเอาไว้ โดยสภาพอากาศในบริเวณภาคเหนือในวันนี้จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สองถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงวันนี้ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลาง ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณตอนล่างของภาค โดยในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง โดยในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากในบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในช่วงของวันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส จากพยากรณ์อากาศก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าระวัง โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องในบริเวณประเทศไทยตอนบน ให้ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมไปถึงระวังอันตรายจากการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกเอาไว้ด้วยค่ะ และในส่วนของพ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคใต้ ในช่วงนี้หลายพื้นที่จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งสภาพอากาศก็ค่อนข้างแปรปรวน ก็ขอให้ทุกท่านเฝ้าดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ